มัดรวมภาพริชชี่อรเณศใส่ชุดฮันบกสีหวานช็อตนี้นึกว่านางเอกเกาหลี แพ็คกระเป๋าบินไปเที่ยวพักผ่อนไกลถึงประเทศเกาหลีสำหรับคู่ของอดีตคู่จิ้นที่ตอนนี้กลายมาเป็นคู่จริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างริชชี่อรเณศ
ก็อตอิทธิพัทธ์
และหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของทั้งคู่บอกเลยว่าทริปนี้มีภาพสวยๆปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันทั่วหน้าล่าสุด เจ็ด มีนาคมในอินสตาแกรมของริชชี่เธอได้ปล่อยภาพสวยๆขณะสวมชุดฮันบกสีชมพูหวานออกมาให้ได้ชมกันภาพของริชชี่หลังจากถูกปล่อยออกมาต่างมีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมในความสวยมากมายไม่ว่าจะเป็น สวยสมจริงมากเหมือนดาราเกาหลีกำลังถ่ายทำการแสดงช่างภาพก็เก่งสุดยอดมากๆเลย ใส่ชุดนี้แล้วน่ารักใส่ขึ้นมากเหมือนนางเอกซีรีส์เกาหลีเลยค่ะสวยน่ารักดูดีที่สุดค่ะ และคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ